ไหนใครไปมาแล้วบ้าง Jurassic World The Experience ที่ Asiatique เดี๋ยวแป๊บพาไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ ดูบรรยากาศจริงไปเลย
ครับ
ตั้งแต่ด่านแรกจนด่านสุดท้ายเลยครับ มีฉาก spoil นะ ไปชมกันเลยครับ หลังจากเราซื้อตั๋วก็ต้องเข้ามารอในโซนนี้นะครับจะมีมุมถ่ายรูปใครต้องการรูปเนี่ยด่านสุดท้ายมีให้ครับ
ครับ
แต่เสียเงินนะ
ครับ
หลังจากนั้นเขาจะพาเราล่องเรือสู่ที่มีไดโนเสาร์อยู่เป็นที่ตั้งของ
เกาะ
Jurassic World นะ เดินผ่านป่าที่แบบอลังการมากทำดีอยู่นะชอบเลย
มาก
เราจะเจอกับประตูทางเข้า Jurassic World ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่เราสามารถถ่ายภาพตรงนี้ได้นะครับ บรรยากาศคือดีเลยไปเราก็จะเจอกับไดโนเสาร์คอยาวแบล็คคิโอซอรัสเขาทำเหมือนจริงอยู่นะน้องเคลื่อนไหวได้แบบจริงเลย
เลย
ตรงนี้มีอยู่ประมาณ
เลย
2 ตัวนะ สามารถขึ้นไปด้านบนไปถ่ายรูปแบบใกล้ชิดได้เลยนะ เดินเข้ามาอีกโซนก็จะเจอแฮงไคโลซอรัสเป็นไดโนเสาร์เกราะหนามกินพืชนะครับ ตัวนี้เคลื่อนไหวได้ด้วย ผ่านเข้ามาอีกด่านก็จะเจอกับกลุ่มแรปเตอร์ จะมีน้องแรปเตอร์ตัวหนึ่งนั้นหลุดออกมาก็จะทำการห้าม
นาที ไม่ให้เราเข้าใกล้และต้อนกลับเข้าไปในกรง
โซนนี้ถือเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับเจออินโดมินัสเร็กซ์ตัวใหญ่มากๆ
ครับ
ตรงนี้จะไม่ spoil เยอะนะครับ ถือว่าสนุกใช้ได้เลยภาพมาให้ดูบางส่วนครับ
เอา
ระหว่างทางไปเขาก็จะมีบรรยากาศเรื่อยๆเลยนะ ระหว่างทางเราก็จะเจอไดโนเสาร์เป็นจุดๆเลยนะ ตลอดทางเดินคือเขาทำดีมากเหมือนเราเดินหนีไดโนเสาร์อยู่ในป่า ก็จะเจอไดโนเสาร์ตัวเล็กตัวน้อยอยู่เต็มไปหมด พื้นที่บริเวณพวกนี้ทุกคนสามารถถ่ายรูปได้ตามสบายเลยนะ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกรงนก มีเสียงนกโฉบเฉี่ยวตลอดการเดินทางของเราเลย มีความตื่นเต้นตลอดการเดินมาเลยแหละ feel Jurassic World สุดๆเลย
เลย แหละ
แล้วก็มาเจอไดโนเสาร์อีกโซนต่อมาเหมือนห้องวิจัยข้อมูลรายละเอียดของไดโนเสาร์อันนี้คือไฮไลท์เด็ดเลยเจ้าทีเร็กซ์ของเรานี่เอง
เลย แล้ว แสดง ด่าน
ตื่นเต้นตัวใหญ่และสมจริงมากเลยครับจะค่อยๆขยับแล้วก็เดินมานะครับ
มันจะ
ตรงหน้าเราเลย ยอดมากๆคือไฮไลท์เด็ดจริง ๆ เลยครับ เป็นไงบ้างจริงๆประทับใจมากเลยนะครับคุ้มค่าอยู่นะ
แปลว่า
ใช้เวลาด้านในเยอะมากออกมาข้างนอกก็จะมีที่ขายของแบบนี้ด้วยนะครับกับมุมถ่ายรูปอีกเยอะเลยด้านบนมีร้านอาหารของ
นะ เลย
Jurassic World ด้วยนะมุมขายของที่ระลึกทางด้านหน้าแล้วก็ด้านในเลยนะพาเด็กๆมาดูกันนะน่าจะชอบ
กับ ต้อง